พบกับ Honda Civic 1.8e ปี 2020 ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทครับผม วันนี้นะครับ Civic เรานำเสนอเป็น Civic FC นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าวัยรุ่นชอบมากๆเลยนะครับ ได้เครื่องยนต์ 1.8 นะครับผมเป็นรถซีดานนะครับผมเป็นรถที่ยอดฮิตมากๆครับ สภาพนะครับสวยงามมากๆ เพราะคันนี้ Minor Change มาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอดี้ที่ทรงสปอร์ตนะครับชุดแต่งเยอะหลากหลายนะครับและตัวบอดี้รถที่กว้างนะครับภายในได้เป็นเบาะนะครับสีดำสวยงามมากๆเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผม ระบบ Entertainment ครบเลยนะครับบลูทูธต่างๆ เป็น Push Start ด้วยนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับมีโหมด Eco ให้ใช้งานประหยัดด้วยนะครับเบรกโฮนะครับปุ่มกระจกเป็นออโต้นะครับสองฝั่งเลยนะครับผมเบาะสภาพสวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภายหน้าด้านหน้าด้านในนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็มียางอะไหล่ครบนะครับผมด้านท้ายเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับผมห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมน็อตฝากระโปรงครบนะครับผมเม็ดอาร์ครบใครสนใจรถติดต่อพี่บอสได้เลยครับ